เฮ้ย โดรนตัวนี้จะแปลงร่างเหรอ แต่เดี๋ยวก่อน เราไปดูร่างปกติกันก่อนดีกว่า โดรนเพื่อการเกษตร DJI T30 มาพร้อมกับถัง 30 ลิตร ปั๊มน้ำออกแบบใหม่พ่นได้ถึง 8 ลิตรต่อนาที
มันสุดยอดมาก
มีวาล์วไฟฟ้าที่ควบคุมการไหล 8 ชุด ให้มาถึง 16 หัวพ่น
จัดเต็มสิครับขอบอก
รัศมีการกระจายกว้างถึง 9 เมตร ที่ไม่มีรุ่นไหนทำได้มาก่อน วาล์วน้ำอัจฉริยะแบบใหม่ทำให้ฉีดพ่นได้อย่างแม่นยำและประหยัดแบตเตอรี่ 1 ชั่วโมงสามารถทำงานได้ถึง 130 ไร่สบายๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาแปลงร่างของโดรนเพื่อการเกษตร DJI T30 แล้ว และนี่คือร่างสำหรับสวนผลไม้ สามารถพ่นยาให้ไหลตามกิ่งไม้ได้ มั่นใจได้ว่าตัวยาจะทั่วถึงเต็มใบ และเมื่อใช้ร่วมกับ Phantom 4 RTK คุณสามารถใช้แพลตฟอร์มของ DJI เพื่อจัดเส้นทางบินในแบบ 3 มิติ ยกระดับการวางแผนการบินให้แม่นยำยิ่งขึ้น คุณจะไม่เจอปัญหาแบบเดิมๆอีกต่อไป การป้องกันตัวเครื่องได้รับมาตรฐาน IP67 ไม่ว่าจะน้ำหรือฝุ่น คุณก็ไม่ต้องกังวล แน่นอนว่าสามารถเอา T30 ไปล้างได้ทั้งตัวลำ ลำแขนโดรนที่ออกแบบมาใหม่ ใช้พื้นที่พับเก็บน้อยลงถึง 80% และระบบตรวจสอบการล็อกแขนจะทำให้โอกาสเกิดอุบัติเหตุน้อยมาก ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีกล้อง FPV แบบหน้าและหลัง มองเห็นได้แทบจะรอบทิศเลย และยังมีเรดาร์กันชนรอบทิศทาง ปลอดภัยแม้ในจุดอับสายตา สามารถรับรู้สภาพแวดล้อมได้ทันที คาดการณ์พื้นที่ได้แม่นยำ มีระบบหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางรอบทิศทาง แถมบินหลบได้ด้วย เจ๋ง ยังไม่หมดนะ เราได้เพิ่มอายุการใช้แบตเตอรี่มากถึง 1,000 รอบ สามารถใช้งานร่วมกับ DJI D9000i ที่เป็นเครื่องปั่นไฟและเครื่องชาร์จในตัว ด้วยกระแสไฟ 220 โวลต์นั้น เพียงพอต่อการใช้งานที่หลากหลาย และชาร์จได้เร็ว แบตเต็มใน 10 นาที แค่มีแบต 2 ก้อน เครื่องชาร์จ 1 เครื่องก็พร้อมลุยงานแล้ว
มันสุดยอด
พบกับอีกร่างของ T30 กับโหมดเครื่องหว่านเมล็ด
ก็มาดิครับ
ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหว่านเมล็ด ตรวจเช็คเมล็ดที่คงเหลือได้ทันที เพื่อการหว่านที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เมื่อใช้ร่วมกับ P4 Multispectral ตรวจสอบสภาพของพืช กำหนดพื้นที่เพาะปลูก
จัดเต็มสิครับขอบอก
T30 รองรับการหว่านปุ๋ยหลากหลายประเภท ประหยัดต้นทุน
โอ้โห
แน่นอนว่าตัวถังยังทนน้ำและทนต่อการกัดกร่อนได้
มันสุดยอดมาก
นอกจากนี้ยังมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนี่คือโดรนเพื่อการเกษตร DJI t10 น้ำหนักเบา พกพาได้สะดวก มาพร้อมถัง 10 ลิตร ถอดเปลี่ยนได้ แบตเตอรี่ที่ชาร์จได้ถึง1,000 รอบ แถมชาร์จเร็วด้วย
โอ้โห
มีเสาสัญญาณ RTK แบบคู่ กล้อง FPV หน้าและหลัง เรดาร์รอบทิศทาง
จัดเต็มสิครับข
เหมาะสำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่กำลังหาโดรนเครื่องแรก มีทุกสิ่งที่คุณต้องการ บริษัทพงษ์เกษตรอุตรดิตถ์ 1999 จำกัด ร้านอโกเทรดดิ้ง ตัวแทนจำหน่ายโดรนเพื่อการเกษตร DJI T30 และ T10